ช่วงนี้เรามีการปรับปรุงช่องทางและผิวถนนในบางจุดนะครับ มีตรงไหนกันบ้าง มาดูกันครับ ในตอนนี้เรามีการปิดและเบี่ยงช่องทางมอเตอร์เวย์สาย เก้า กันอยู่นะครับ เพราะในช่วงกิโลเมตรที่สองบวกห้าร้อย จะมีจุดเชื่อมต่อขาเข้าและขาออกมอเตอร์เวย์สาย เก้า กับมอเตอร์เวย์สาย หก ครับ มีการสร้างสะพานข้ามเพื่อการเดินทางที่ต่อเนื่อง สะดวกและปลอดภัยสำหรับจุดเชื่อมต่อนี้ การปิดกั้นเพื่อเบี่ยงเส้นทางจะเริ่มประมาณกิโลเมตรที่สอง หากเดินทางมาถึงบริเวณนี้แล้วควรลดความเร็วกันก่อนนะครับ หากยังไม่คุ้นชิน คอยสังเกตเครื่องหมายและแนวป้องกัน เพื่อการเดินทางที่ปลอดภัยกันด้วยนะครับ